พระสุพรรณกัลยาผู้สละตนค้ำแผ่นดินอโยธยา พระองค์เป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาธรรมราชา มีน้องชายสองคนคือพระนเรศและพระเอกาทศรสในพ.ศ. 2112 พระเจ้าบุเรงนองพิชิตกรุงศรีได้ก็ตั้งสมเด็จพระมหาธรรมราชาครองกรุงศรีและได้พระสุพรรณกัลยากลับไปเป็นองค์ประกันพร้อมตั้งพระสุพรรณเป็นพระมเหสีเล็กในพ.ศ. 2124 พระเจ้าบุเรงนองสิ้นพระชนม์พระเจ้านันทบุเรงก็ของราชต่อ 3 ปีต่อมาสมเด็จพระนเรศประกาศอิสรภาพจากกรุงหงสาวดีฝ่ายพระเจ้านันทบุเรงก็ส่งทัพตีกรุงศรีหลายครั้งแต่ไม่เคยสำเร็จจนในพ.ศ. 2135 พระเจ้านันทบุเรงเสียพระมหาอุปราชในสงครามยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศพระองค์ทรงพิโรธสังหารแม่ทัพนายกองแล้วบุกเข้าตำหนักพระสุพรรณกัลยาฟันพระนางด้วยพระแสงพระนางสิ้นชีวิตพร้อมกับลูกหลังจากที่จากบ้านเกิดมากว่า 23 ปี